สวัสดีค่ะ Welcome back to เรียนง่ายภาษาอังกฤษ เรียน Day เก้า ค่ะ พูดเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันเป็นภาษาอังกฤษ Step oneคำศัพท์ประจำวัน Daily routine words. Repeat after me. ครูพูดหนึ่งรอบ หยุดแล้วคุณพูดตามค่ะ คำแรก Wake up ตื่นนอน Brush my teeth แปรงฟัน Take a shower อาบน้ำ Have breakfast กินอาหารเช้า Go to work ไปทำงาน Go to school ไปโรงเรียน Have lunch กินข้าวกลางวัน Go home กลับบ้าน Have dinner กินข้าวเย็น Go to bed เข้านอน Step two ใช้ในประโยคง่ายๆ Use in sentences. Repeat after me. ครูอ่านหนึ่งรอบแปลแล้วพูดช้าๆอีกหนึ่งรอบหยุดให้คุณพูดตาม ประโยคแรก I wake up at six o'clock. ฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้า I wake up at six o'clock. I brush my teeth and take a shower. ฉันแปรงฟันและอาบน้ำ I brush my teeth and take a shower. I go to work at eight o'clock. ฉันไปทำงานตอนแปดโมงเช้า I go to work at eight o'clock.
I have dinner at seven p m. ฉันกินข้าวเย็นตอนหนึ่งทุ่ม I have dinner at seven p m. I go to bed at ten p m. ฉันเข้านอนตอนสี่ทุ่ม I go to bed at ten p m. Step three บทสนทนาสั้นๆ Short conversation ครูโอลิเวียคุยกับ student นะคะ ครูโอลิเวียถามว่า What time do you wake up? คุณตื่นนอนกี่โมง นักเรียนตอบว่า I wake up at six o'clock. ฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้า หรือหกโมงตรง ครูโอลิเวียถามต่อว่า What time do you go to bed? คุณเข้านอนกี่โมง Student ตอบว่า I go to bed at ten p m. ผมเข้านอนตอนสี่ทุ่มครับ ครูโอลิเวียพูดว่า Great, me too. โอ้ ดีเลย ฉันก็เข้าสี่ทุ่มเหมือนกัน ฉันก็ด้วย Challenge today: Say three sentences about your daily routine. ลองพูดหรือพิมพ์บอกกิจวัตรของคุณเป็นภาษาอังกฤษ สาม ประโยคค่ะ เช่น I wake up at six o'clock. I go to work at eight o'clock หรือ I go to bed at ten p m. ลองพูดหรือพิมพ์ สาม ประโยคภาษาอังกฤษเกี่ยวกับที่ทำกิจวัตรประจำวันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลองฝึกพูดออกมาค่ะ หรือพิมพ์ก็ได้ค่ะ